นำเสนอข่าวบ่อยมากๆจอดรถเอาไว้คุณสจีแล้วเสียบกุญแจคาไว้
เอาสะดวก
เอาสะดวกไงแต่สุดท้ายถูกโจรขโมยไปแต่เคสนี้ไม่ใช่รถ4ล้อครับเป็นรถทัวร์ที่จอดอยู่
ยังไง อุ้ย คิดเล่นของใหญ่เลยเหรอ
เล่นของใหญ่เลยเอาไปดูกันหน่อยครับ
ตลอ10แล้วครับน่าใช่คันเดียวครับที่ผมตาม
จอดได้จอดยัง
จอดแล้วครับตำรวจกำลังจอดขวางหน้ารถอยู่ครับ
จอดจุดใดเป็น
สี่แยกวีรชนมุ่งหน้าโกบอนครับอยู่ระหว่างสี่แยกเลย
ทางสี่แยกเลยใช่ไหม
เลยมานิดครับเลยมานิดนึงครับ
เลยไปทางโกบอลนิดนึงใช่ไหม
ถูกต้องครับเลยสี่แยกมาจะเจอเลยครับ
โอ้โห
นี่
เล่นของใหญ่แต่ไปไม่รอด
เล่นของใหญ่นะครับ คืออย่างนี้คุณผู้ชมเสียงที่เราได้ยินเนี่ยเป็นเสียงของพี่กู้ภัยคนหนึ่ง
ค่ะ
ด้วยความที่เป็นกู้ภัยขับรถเขาก็จะเปิดวิทยุฟังแล้วเอ๊ะทำไมได้ยินเสียงเหมือนต้องการขอความช่วยเหลือให้สกัดจับรถทัวร์คันหนึ่งที่ถูกขโมยมาครับพอพี่เขาได้ยินเขาบอกเฮ้ยมันเหมือนกับรถทัวร์ที่เพิ่งจะขับแซงเข้าไปอ่ะเขาก็เลยรีบโทรไปแจ้งนะครับบอกพิกัดตาม GPS นะฮะปรากฏว่าก็มาเจอจริงๆครับรถทัวร์คันนี้นะครับขโมยมาจากอยุธยาแต่มาเจอที่สิงห์บุรีก็คือหลบหนีข้ามจังหวัดเลยนะครับแจ้งข้อมูลกับตำรวจสภ.เมืองสิงห์บุรีให้ทราบเป็นระยะ ผู้ก่อเหตุขับรถทัวร์ข้ามสะพานแม่น้ำบางระจันแล้วก็ผ่านสามแยกไฟแดงขุนสันเลี้ยวซ้ายที่สี่แยกไฟแดงศาลหลักเมืองเข้าตัวเมืองสิงห์บุรี
ค่ะ
ยูเทิร์นกลับมาเหรอ
มุ่งหน้าไปทางเส้นบางระจันนะครับพอไปถึงสี่แยกไฟแดงวีรชนเขาเปลี่ยนเส้นทางหลบหนีต่อแต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดครับ
ยูเทิร์นตรงไหนมาพี่
สุดท้ายไม่รอดจริงๆค่ะตำรวจสภ.เมืองสิงห์บุรีนำรถไปสกัดปิดทางด้านหน้าก็ทำให้รถทัวร์คันนี้ไปต่อไม่ได้พร้อมกับจับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายวีระอายุ 46 ปีถามไปถามมาให้การวกไปวนมาไม่รู้เรื่องค่ะบอกแค่ว่าผมไม่ได้เสพยา
เสพยามาไหมถามหน่อย ไม่เสพ
ดมกาว ดมไหม ยี่นี่มีถุง
คนจร จะมีบ้านนะ
ดีขี่รถบัสเป็น รถบัสเป็นอะไร
เฮ้ยจะขี่เร็วขี่เร็วมากเลยตอนแซงพี่มา แต่ตอนแรกอ่ะมันไม่เห็นมันสีฟ้าไอ้สีน้ำเงินไงเห็นมันสีขาวไง
ไม่เจอไหมวะ
ขี่แซงพี่ตั้งแต่สายเอเชียมาเลย
แล้วเคยขับรถไหม
อ๋อ
เลิกเป็นมาขนาดนี้
ถ้าเขาเป็นอยู่แล้ว
โอ้ ถามอะไรก็ให้การวกไปวนมาแต่ที่น่าตกใจคือเขาขับรถเป็นด้วยแถมรถใหญ่อะ
ครับ นั่นน่ะสิ รถทัวร์มันไม่ได้ขับกันง่ายๆนะครับ
ใช่ทีนี้ทางตำรวจเขามีการตรวจสอบประวัติก็พบว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเคยขับรถทัวร์มาก่อน
อ๋อ
คาดว่าน่าจะขโมยรถทัวร์เพื่อที่จะขับกลับบ้านที่สิงห์บุรี
ครับ
แม่ คือคิดการใหญ่คงสังเกตเห็นแหละว่ารถทัวร์ที่จอดอยู่เสียบกุญแจเอาไว้
ใช
ก็เลยอยากจะขับด้วยความว่าตัวเองเคยขับเป็นไง
่
ตอนนั้นน่ะคงคิดว่าโอ้โหอยากจะขับอยากจะขับก็เลยแบบขับหนีมาเลยเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนค่ะนี่โทษหนักกว่าลักทรัพย์กลางวันนะ
ขโมยเลย ครับ ครับ ใช่
จากนั้นคุมตัวฝากขังต่อศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ส่วนทางเจ้าของรถทัวร์นะครับเขาก็บอกว่าเขาจอดทิ้งเอาไว้ในปั๊มจริงเสียบกุญแจเอาไว้ด้วยทุกคันด้วยนะไม่ได้จอดคันเดียวนะฮะเสียบกุญแจเอาไว้ทุกคันเพราะอะไรเพราะเวลาเคลื่อนย้ายมันจะได้ง่ายแต่ไม่มีคนนอนเฝ้าครับที่ผ่านมาเขาบอกจอดแบบนี้มาเป็น10
ค่ะ
ปีแล้วรถไม่เคยหายรถทัวร์ที่ถูกขโมยไปหายเมื่อวันที่4 กุมภาพันธ์มารู้อีกทีก็คือตอนเปิดดู GPS เอ๊ะทำไมมันไปวิ่งอยู่บนถนนแถวแถวอินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
ค่ะ
ก็เลยให้ตำรวจไปไล่ดูแล้วก็ตามจับนะฮะจริงๆอันนี้เราต้องไม่ประมาทตั้งแต่ต้นนะอย่าเสียบกุญแจทิ้งไว้หรือว่าถ้าคุณจะจอดทิ้งไว้เยอะๆแบบนี้ต้องจ้างคนมานอนเฝ้าเลย
ค่ะ นี่ยังเคราะห์ดีนะที่ว่าตามรถกลับมาได้หากว่าเป็นครั้งหน้าหรือครั้งต่อๆไปเนี่ยมันอาจจะไม่โชคดีแบบนี้ก็ได้เผลอๆนะถ้าเกิดว่าคนมีสติเนี่ยคือตั้งใจจะขโมยเนี่ยเขาอาจจะขับไปไกลออกนอกประเทศไปได้นะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ต้องระวังประมาทไม่ได้เลยค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ